นำมาเนี่ยถูกเซตไว้พร้อมดำเนินการอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องทอยดินออกให้หมด เพื่อที่ได้ได้เอาดินตรงเนี้ย ไปชั่งพร้อมรถ แล้วเดี๋ยวเรามาหักน้ำหนักรถออก ต้องเป็นแบบนี้ขั้นตอนมันเป็นแบบนี้ แต่ด้วยเมื่อกี้เนี่ยเขาเอาดินขึ้นขึ้นตักแล้ว แล้วอยู่ๆเขาไม่รอชั่ง ถ้าใครจำได้เมื่อสักครู่เขาวิ่งเข้าไปเลยรถเขาวิ่งเข้าไปเลย โดยที่ไม่ฟังเสียงเรียกเลย เจ้าหน้าที่พยายามเรียกก็ไม่ฟังเขาวิ่งเข้าไปเลยฝ่าเจ้าหน้าที่เข้าไป แล้วเขาวิ่งเข้าไปในไซต์ก่อสร้างเสร็จแล้วปุ๊บเขาเทดินทิ้งเลยหมายความว่าไงครับหมายความว่าดินแทนที่จะต้องรอเพื่อให้ทอยดินเสร็จ แล้วเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักกัน ปรากฏว่าเขาไม่รอเขาเข้าไปเลย นะครับ นี่คืออุกอาจมากนะครับ แม้กระทั่งรถแมคโครแม้กระทั่งรถยกเขาก็ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ใช้ของรัฐมา เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเสียหายขึ้นมา เจ้าหน้าที่รัฐต้องรับผิดชอบเขาก็จะใช้อำนาจของเขาว่าเขาจะเอาเอกชนของเขามาเอง ซึ่งพอเอาเอกชนมาจะเห็นไหมครับ พอเขาเอารถของเขามาเขากลับสั่งรถของเขาวิ่งเข้าไปเททิ้งดินในไซต์ก่อสร้างของเขา และเรื่องนี้บริษัทต้องรับผิดชอบนะครับ เรื่องนี้ประชาชน
รถผมสามสี่ล้าน ผมผมขอผมขอพื้นที่ให้ผมทำงานหน่อยได้ไหม ผมขอผมขอความเห็นใจนะ ถ้าเกิดเป็นรถพวกคุณบ้างอ่ะจะเป็นยังไง ผมไม่ใช่คนใหญ่คนโตนะผมก็ทำมาหากิน ถ้าเป็นรถเบนซ์หล่นลงไปอ่ะ มันจะไม่ได้เถียงกันแบบนี้ ขอโทษจริงๆนะครับผมขอโทษจริงผมขอพื้นที่ในการเอารถผมก่อนได้ไหม ขอโทษนะครับขอโทษจริงๆเลย แล้วก็ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์
เข้าใจว่าก็ให้ข้อมูลว่าน่ามีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ส่วยเหมือนกันถูกไหม
เป็นสวย
คือผมว่าสมาพันธ์เขาน่าจะรู้ดีสุดแล้วเพราะคนอยู่ในวงการถูกไหม อ๋อคันนี้เหรอ
อ่าคันนี้แล้วแล้วเทเสร็จแล้วก็ออกมา นั่นแหละสีเขียวเหมือนกันสติกเกอร์
อ๋อแล้วก็มีสติ๊กเกอร์
ครับเหมือนกัน <laughs>
มีสติ๊กเกอร์ดาว เขียวอีกแล้วนะ
เอาเคนมาแล้ว ระวังรถหลังนะครับ
ระวังรถเครนนะครับระวังรถเครนนะครับ
ครับพี่วิโรจน์ทางนี้เลยครับ ถามเรื่องรถบรรทุกวิ่งเข้าไปเท ตอนแรกเขาบอกว่าจะไม่เท
สวัสดีครับ
เออ
อ่า
แล้วต่อเคหรือยังฮะ
อย่างนี้พี่
เทแล้ว
อ่าอย่างนี้พี่อ่าตอนตอนที่ในที่ประชุมที่พี่เข้าประชุมเขาตกลงกันเนาะ
ครับ
ผมก็ไม่ได้เข้าด้วยแต่ว่ามี
ผมผมก็ไม่ได้เข้า
อ่า
ผมผมเข้าผมเข้า
แต่ อ่า
สกเข้า
เหมือนเหมือนกับว่าเขาตกลงกันว่าช่างอะไรเสร็จข้างหน้าแล้วก็จะขอเข้ามาดัมข้างในใช่ไหมครับพี่
แต่ว่าไม่ได้ให้เทคือต้องชั่งน้ำหนักก่อนถึงเท
ใช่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 
อ่า
ใช่ครับ
อันนั้นอ่ะคือผมผมเข้าใจอย่างนั้น
อืม
ซึ่งข้างหน้าเนี่ยผมอ่าตอนที่เขาจะช่างเนี่ยผมก็พยายามไปคุยกับเจ้าของรถช่วยอ่าเห็นเห็นพี่ก็คุยด้วยนะครับช่วยเจรจาผมก็ช่วยไป
ครับครับ
อ่า
เจรจาแล้วก็สุดท้ายก็คือสรุปว่าเอารถไปไปไปตัดแล้วก็อ่าขั้นตอนการช่างข้างหน้าผมก็กลับเข้ามาข้างใน
สรุปก็คือเอางี้คือคือเราไม่ต้องทะเลาะกันเพราะผมเพราะเราไม่ได้มีปัญหากันแต่ว่าทางเนี้ยพี่อ่ะพี่อ่ะยืนยันว่า
ครับ ครับครับ คืออย่างนี้ ผมสุดใจครับ
มีการชั่งไว้แล้ว
คือผม
ชัวร์ไหม
ช่างไหมเนี่ยคือผมไม่ได้อยู่ข้างหน้าแต่ว่าเพียง
ตอบไม่ได้
ใช่ครับว่าเพราะว่าพวกพี่อยู่ข้างหน้ากัน
อย่างนั้นแสดงว่าถ้าไม่ชั่งทางนี้ก็ไม่เกี่ยว
นะครับ อันนี้ก็คือผม
ก็ต้องถามว่าก็เลยคนที่อยู่ข้างหน้าที่ที่เป็นคนชั่งเนี่ยต้องรับผิดชอบถูกไหม
ข้างหน้าครับแต่ คือคือผมผมพื้นที่ก็คือเหมือนกับเขาถูกคุยในที่ประชุมแล้วว่าขอใช้พื้นที่เอามาน้ำทิ้งแล้วก็ตีรถเปล่าออกไปชั่งหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งพอเคสเที่ยวแรกเข้ามาเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ผมก็ตกใจเอ้ยเข้ามายังไงแล้วเห็นวิ่งไล่ตามกันมาผมก็เลยบอกเฮ้ยห้ามผมก็ยืนอยู่กับพี่สั่งห้ามไปปุ๊บข้างใน
ครับ
ดับแล้วแต่ว่า สิ่งที่ดัมไปเราไม่ได้ทำลายหลักฐานอะไรทั้งสิ้น
แล้วเต็มคันรถไหม
เต็มคันรถไหมเนี่ยกองตรงนั้นอยู่ที่เดิมเลยครับพี่
เข้าใจว่าก็ ให้ข้อมูลว่าน่ามีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ส่วยเหมือนกันถูกไหม
เป็นส่วย